ยังทำใจไม่ได้ นักร้องหมอลำชื่อดัง พลันดับอนาถเพราะความผิดพลาดที่ไม่ตั้งใจ ย้อนรอยข่าวเศร้าของวงการเพลง วงการหมอลำบ้านเราวันนี้ เป็นเหตุการณ์เมื่อราวๆ สิบห้า ปีก่อนนะครับ ช่วงท้ายๆของเทศกาลสงกรานต์ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ได้เกิดเหตุการณ์เศร้าสลดใจ เมื่อนักร้องหมอลำชื่อดัง หงษ์ทองหงษา เจ้าของกลอนลำที่ฮิตตามเวทีหมอลำ เช่น ชายอิสระ
จนเป็นละคนมีผมดอย จนเป็นละคนมีผมดอย ใจลอยคือมีไหลลองหยุดทำหยุดซับเพราะใจจะไม่รักยิ่งใดนอกจากแม่ฉันอิสระอยู่อย่างทุกวันที่ขึ้นเหมือนกันวันนิดวันหน่อย
ได้เสียชีวิตกระทันหันจากอุบัติเหตุถูกรถชนที่น่าเศร้าและบีบหัวใจยิ่งขึ้นไปก็คือผู้ที่ขับรถชนเขาเป็นภรรยาของนักร้องหมอลำชื่อดังนั่นเอง เมื่อเวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาที วันที่ สิบเจ็ด เมษายน ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ผู้สื่อข่าวเดินทางไปบ้านเลขที่ หนึ่งร้อยสิบเก้า ถนนศรีสะเกษ ตำบลวารินชำราบ อำเภอวารินชำราบ จังหวัดอุบลราชธานี หลังทราบว่านายวีระนิตย์ หงษา หรือชื่อนักร้องว่าหงษ์ทองหงษา วัย สามสิบเก้า ปี นักร้องหมอลำชื่อดัง เจ้าของอัลบั้มหนุ่มลำซิ่ง และหงสาพาซิ่ง รวมทั้งเป็นเจ้าของเสียงเพลงชายอิสระ ที่ได้รับความนิยมจากคอหมอลำ ได้ประสบอุบัติเหตุเสียชีวิตเมื่อเย็นวันที่ สิบหก เมษายน ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ที่ผ่านมา พอไปถึงพบว่าที่บ้านดังกล่าวมีการตั้งศพนักร้องหมอลำเพื่อทำพิธีทางศาสนา โดยมีญาติพี่น้องรวมทั้งเพื่อนบ้านและผู้คนในวงการเพลงหมอลำพากันมาร่วมงานหลายสิบคน บรรยากาศเต็มไปด้วยความเศร้าสลด จากการสอบถามเฉลิมพลมาลาคำศิลปินเพลงลูกทุ่งหมอลำซึ่งมาอาศัยอยู่ที่จังหวัดอุบลราชธานี และก็เป็นนักร้องสังกัดค่ายท็อปไลน์ไดมอนด์ค่ายเดียวกันกับหงษ์ทองหงษาได้รับรายละเอียดว่าช่วงสงกรานต์ที่ผ่านมาหงษ์ทองหงษาขับรถเก๋งไปเที่ยวสงกรานต์และดื่มเหล้าที่บ้านเพื่อนหลายวัน กระทั่งวันเกิดเหตุหงษ์ทองได้โทรศัพท์ให้ภรรยาไปรับที่บ้านเพื่อน ภรรยาจึงขี่จักรยานยนต์ไปรับ พอไปถึงหงษ์ทองขอขี่รถจักรยานยนต์กลับบ้านเอง แล้วก็ให้ภรรยาขับรถเก๋งตามหลัง ด้วยความที่ภรรยาของหงษ์ทองเพิ่งหัดขับรถเก๋งได้ไม่นาน ยังขับไม่แข็งมากนัก รถเลยเสียหลักพุ่งชนท้ายรถจักรยานยนต์ของหงษ์ทองผู้เป็นสามี ซึ่งขี่อยู่ข้างหน้าเข้าอย่างจัง จนร่างหงษ์ทองล้มกระแทกพื้นอย่างแรง กระดูกซี่โครงหักทิ่มปอดเสียชีวิตก่อนถึงมือแพทย์ ขณะที่ร้อยตำรวจเอกทองดี นาหนองตูม ร้อยเวรสภ.วารินชำราบ จังหวัดอุบลราชธานี เจ้าของคดีกล่าวว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเป็นคดีจราจรธรรมดา โดยเมื่อเย็นวันที่ สิบหก เมษายน ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ที่ผ่านมา ขณะตนเข้าเวรก็ได้รับแจ้งว่ามีอุบัติเหตุรถเก๋งพุ่งชนเสยท้ายรถจักรยานยนต์ มีผู้บาดเจ็บบนถนนเทศบาล สิบเจ็ด ใกล้ร้านอาหารเพื่อน เขตเทศบาลเมืองวารินชำราบ จึงไปสอบสวนที่เกิดเหตุพบรถจักรยานยนต์ยามาฮ่าสีดำ ทะเบียน ขอรย แปดสองแปด อุบลราชธานี ถูกรถเก๋งโตโยต้าโคโรราสีบรอนเงิน ทะเบียนกไก่ขอไข่ สี่สามหนึ่งสอง ศรีสะเกษชนรถล้มพังเสียหายส่วนผู้บาดเจ็บถูกนำส่งโรงพยาบาลศูนย์สรรพสิทธิประสงค์และเสียชีวิตระหว่างทาง ทราบชื่อภายหลังคือนายวีระนิต หงษา หรือหงษ์ทองหงษา นักร้องหมอลำชื่อดัง เบื้องต้นทราบว่าภรรยาผู้ตายเป็นคนขับชน จึงลงบันทึกประจำวันรับคดีไว้ตรวจสอบรายละเอียดให้แน่ชัดอีกครั้งด้านร้อยตรีวีรชัยครองยุติหรือจ่าโทนคนโก้นักจัดรายการวิทยุชื่อดังเมืองอุบลราชธานีที่ผู้ตายให้ความเคารพนับถือถึงขั้นเรียกพ่อเพราะเป็นผู้ผลักดันจนโด่งดังได้เผยว่าหงษ์ทองหงษาเป็นลูกชายของสมานหงษาหมอลำชื่อดังแห่งเมืองอุบลราชธานีรุ่นเดียวกับปอฉลาดน้อยศิลปินแห่งชาติโดยสมานหงษาได้ผลักดันให้ลูกชายเข้าวงการเพลงในสังกัดท็อปไลน์มิวสิกแต่อัลบั้มชุดแรกของหงทองคือชุดหนุ่มหมอลำซิ่งไม่ประสบความสำเร็จเท่าที่ควรนักจัดรายการวิทยุชื่อดังกล่าวอีกว่าต่อมาในชุดที่สองและชุดที่สามซึ่งมีเฉลิมพลมาลาคำเป็นคนแต่งเพลงให้และตนเป็นคนช่วยผลักดันจึงทำให้เป็นที่รู้จักของแฟนเพลงทั่วไปและมีชื่อเสียงโด่งดังล่าสุดเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ได้ออกอัลบั้มสุดท้ายคือชุดหมอลำนักเลงปรากฏว่าโด่งดังเป็นที่รู้จักเช่นกันโดยนิสัยส่วนตัวแล้วหงทองเป็นคนชอบดื่มเหล้าและมักมีปากเสียงกับภรรยาอยู่บ่อยครั้งกระทั่งเกิดอุบัติเหตุขึ้นซึ่งก็ถือเป็นเหตุที่สุดวิสัยที่ไม่มีใครอยากให้เกิดขึ้นโดยภรรยาก็เสียใจและยังทำใจไม่ได้ทุกคนก็เข้าใจเป็นอย่างดีถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นว่ามันเป็นอุบัติเหตุจริงๆจ่าโทนคนโก้กล่าวทิ้งท้ายว่าสำหรับครอบครัวนั้นหงทองมีลูกสาวสามคนเหตุการณ์ครั้งนี้นำความเสียใจมาให้วงการเพลงลูกทุ่งหมอลำเป็นอย่างยิ่งเพราะต้องสูญเสียบุคลากรที่มีฝีมือด้านหมอลำไปอีกคนหนึ่งอย่างไรก็ตามหงทองหงษาได้มีทายาทผู้สืบทอดสายเลือดศิลปินนั่นก็คือศิลปินน้องใหม่ที่มีชื่อว่าหงฟ้าหงษาซึ่งเพิ่งจะเข้าสังกัดค่ายท็อปไลน์ไดมอนด์เมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นายห้างทวีชัย จริยะเอี่ยมอุดมนายห้างท็อปไลน์ไดมอนด์ได้โพสต์ถึงเรื่องนี้ไว้เมื่อวันที่ ห้า ธันวาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ว่าวันนี้วันพ่อแห่งชาติถือเป็นวันดีฤกษ์ดีอย่างที่สุดเพราะว่าเป็นวันที่ท็อปไลน์ไดมอนด์ได้ต้อนรับศิลปินนักร้องลูกหลานตัวจริงเสียงจริงกลับสู่ครอบครัวท็อปไลน์อีกคนหนึ่งนั่นก็คือหงฟ้าหงษานับตั้งแต่คุณปู่ครูสมานหงษาเจ้าของเพลงดังหัวงอกหยอกสาวเท่าสาเฝ้าสวนและอีกหลายๆบทเพลงดังจนมาถึงคุณพ่อหงทองหงษาเจ้าของเพลงดังหนุ่มหมอลำซิ่งและชายอิสระเป็นต้นจนถึงวันนี้กับลูกหลานสาวหมอลำซิ่งคนรุ่นใหม่ New Generation ของค่ายท็อปไลน์ไดมอนด์หงฟ้าหงษาจะมาฝากผลงานเพลงดีเพลงดังจากโปรดิวเซอร์มือโปรของบริษัทในเร็วๆนี้ผมขอฝากหงทองหงษาหรือที่แฟนๆ เอฟ ซี เรียกกันว่าเหมาไว้กับมิตรหมอแคนแฟนหมอลำอีกสักคนนะครับ Huadee Channel ขอขอบคุณข้อมูลอ้างอิงจากหนังสือพิมพ์ไทยรัฐและขอขอบคุณข้อมูลและภาพจาก Facebook นายห้างทวีชัยแห่งท็อปไลน์ไดมอนด์ขอบคุณมากครับ